สวัสดีครับ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย บริเวณตรงนี้เนี่ย เคยเป็นที่ที่ เจ้าของได้เคย มาใช้เป็นประจำนะครับ โดยการนั่ง สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธินะครับ ท่านก็จะนั่งเป็นประจำตรงนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งในความรู้สึกของผมก็คือ คนเราเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ย มันยังไม่จบแค่การตาย แต่มันยังต้องไปต่อ ก็คือโลกหลังความตายเนี่ย เป็นความเชื่อของผมว่าถ้ายังมีความผูกพันยังไม่ถึงเวลา ก็อาจจะมาวนเวียนในที่ที่เรามีความคุ้นชินนะครับ และที่นี้ก็เป็นที่ที่ท่านมีความผูกพันนะครับ คือชอบมาทำสมาธิบริเวณตรงนี้ ท่านก็จะนั่งของท่านไปเรื่อยๆ และ พ้นจากภาระกิจหน้าที่เนี่ย ก็จะมาทำสมาธิสวดมนต์ตรงนี้เป็นประจำ แต่ปัจจุบันเนี่ย ท่านได้หมดอายุไปแล้วนะครับ ผมเลย ขออนุญาตนำ เรื่องราวของท่านเนี่ยมา ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะถ่ายผ่านกล้องนะครับ ซึ่ง ผมเตรียมกล้องไว้แล้วนะครับ จะสังเกตว่ามีพลังงานเป็นกลุ่มพลังงานเนี่ยอยู่ที่บริเวณ ตรงที่ ท่านเคยใช้นะครับ ในความคิดของผมก็คือ ถ้าเรายังมีความ รู้สึกถึงที่ที่เราเคยใช้เนี่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคย มีความระลึกนึกถึงเนี่ย เรายังไม่ถึงวาระที่ต้องไปต่อ เราอาจจะต้องมา อยู่ในจุดที่เรา เคยใช้นะครับ และที่นี้ก็เป็นที่ที่ท่านเคยใช้บริเวณตรงนี้เป็นประจำซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง จะ ชัดเจนเพราะว่า เป็นที่ที่ท่านเคย ทำสมาธิบริเวณนี้ บางอย่างเนี่ย มันก็หมุนวนกันไปนะครับสำหรับ คนเกิดและคนตาย ซึ่งตัวเรา ก็จะมีวันนั้นเหมือนกัน บางครั้งการเรียนรู้หรือการ เตรียมไว้บ้างเนี่ย ผมว่ามันก็ดีนะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ท่าน ใช้เป็นประจำนะครับ จะเห็นว่าเป็นพลังงานนะครับ เป็นกลุ่มพลังงานเนี่ยซึ่ง อยู่บริเวณตรงนี้ ซึ่งในความรู้สึกของผมเนี่ยท่านบอกว่าในช่วงเวลากลางวันเนี่ย ท่านจะ มีพลังงานที่อ่อนคือไม่มีความ แข็งแรงพอนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ยจะมีกำลังที่ มากกว่านะครับ พลังงานที่ยังคงอยู่เนี่ยเป็นผมเชื่อว่าเป็นดวงจิตของ ผู้ที่เคยใช้นะครับแล้วก็ยังมีความผูกพันและยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะ ต้องไปในที่ที่อื่นต่อนะครับท่านก็เลย ยังอยู่ตรงนี้ต่อ จนกว่าจะพ้นวาระนะครับซึ่งเมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง คลิปนี้ต้องประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ